สวัสดีครับ นี่คือสายลับฉบับกระเป๋านะครับรายการที่พาคุณผู้ชมเนี่ยมาเปิดกระเป๋าคนดังแบบทุกซอกทุกมุมเลยนะฮะและวันนี้ผมพามาเจอเพื่อนซีผมเขาถ่ายรายการอยู่ ตอนนี้กำลังแต่งหน้าทำผมอยู่ฮะดูว่าเสร็จหรือยังดูว่ากระเป๋าเขาเนี่ยมีอะไรบ้างคนนี้คือแบบแฟชั่นจัดมากวินเทจคนนี้บอกจริงเลยนี่ เล่นโทรศัพท์อยู่ฮะ ลุยเลยดีกว่า สวัสดีครับพี่จิ๊บ ปกฉัตรเทียมชัยครับ สวัสดีครับ
ค่ะพี่ฟอยณัฐพงษ์ชาติพงศ์ครับ
ผมฟอยดุริดา
ทานอะไรดีครับ
งั้นขอสลัดน้ำใส
เป็ดอบซอส
สปาเกตตี้คาโบนาร่าค่ะอันนี้
อันนี้ อันนี้
อันนี้ด้วยค่ะ แล้วเครื่องดื่ม Being Body Line ค่ะ
Being Body Line ครับ
เริ่มต้นความสดชื่น แค่รู้จักเลือก ใหม่ Being Body Line มีใยอาหาร 13,000 มิลลิกรัม เราเป็นครอบครัวเดียวกันที่โตมากับน้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มสิงห์ ใหม่ขนาดพกพา
สวัสดีครับพี่จิ๊บ ปกฉัตรเทียมชัยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ฟอยณัฐพงษ์ชาติพงศ์ครับ
ผ มฟอยดุริดาเจ้าพ่อเกาะเสม็ดนั่งอยู่ชายหาดรอสาวมาตกเบ็ดถอดเสื้อผ้าสาวก็เหมือนกระถอดเกล็ดโย่ไม่ห้ามผมหน่อยฮะ
ไม่เราปล่อยให้คุณเล่นไปเรื่อยๆค่ะสบายดีค่ะคุณ
โอเค จิ๊บ ปกฉัตรสบายดีนะฮะ ตอนนี้ผลงานมีอะไรบ้างครับ
ตอนนี้เหรอคะตอนนี้ก็มีพิธีกรแล้วก็มีซิทคอมแล้วก็มีดีเจด้วยใช่
ครับ โอ้โหงานเยอะหมดเลย
ไม่เยอะเท่าคุณหรอกค่ะเออ
เหรอสาธุเยอะกันทั้งคู่นะจิ๊บ
เยอะค่ะ
เอาล่ะวันนี้สายลับฉบับกระเป๋าจะมาขอเปิดกระเป๋าจิ๊บ ปกฉัตรได้ไหมอ่ะ
ค่ะ
เป็นไรไหมอ่ะว่ามีอะไรบ้างว่าสาวสวยสไตล์แบบว่าลุคแต่งตัวแฟชั่นจ๋าวินเทจขนาดนี้เนี่ย
ได้ได้ คุณมากค่ะที่คุณชมขนาดนี้
คือมีอะไรบ้างพกอะไรบ้างมาวันหนึ่งนะฮะเอาล่ะมาดูอย่างแรกที่ออกมาคือ
อ่ะอันแรก แว่นตาค่ะ
แว่นตากันแดด
ค่ะ
แว่นตานี้นี่ที่มาที่ไปยังไงฮะ
อันนี้เหรอ ก็ไปได้มาจากร้าน เฉดไอแวร์ค่ะของพี่นีโน่
นี่โปรโมทของกันเลยนี่นะฮะขายของได้ด้วยเหรอฮะ
พี่นีโน่ ใช่ขายของได้ด้วย
ทำไมถึงชอบอันนี้มันดูโอ้โหสลักลายพร้อยขนาดนี้จิ๊บ
ใช่ลายมันเยอะดีแล้วเวลาใส่แล้วมันแบบชุดง่ายๆเบาๆมันก็เปรี้ยวได้ไง
ต่อมากระเป๋าสตางค์
เป่าตัง
กระเป๋าสตางค์นี่ก็คือปกติทั่วไปของผู้หญิง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เอาเงินมา วันนี้มาก็มีอยู่ประมาณโอ้ยก็ 3,000 กว่าบาทนะ
3,000 กว่าบาท
3,000 กว่าบาทก็ถือว่าวันหนึ่งก็ใช้หมดไหมฮะ 3,000 กว่าบาท
เดี๋ยววันนี้น่าจะใช้เยอะกว่านี้ โอ้นี่นี่นี่ภูมิใจนำเสนอ ใครว่าบัตรประชาชนดิฉันไม่น่ารักนะคะ เดี๋ยวปิดก่อน เล็งแล้วว่าวันนั้นแบบแต่งหน้าสวยมากแล้วก็
นี่ Photoshop อะครับเนี่ย
ไม่ค่ะนี่ถ่ายบัตรประชาชนค่ะ
แล้วคุณต้องแต่งหน้าทำผมกี่ชั่วโมงกว่าจะไปถ่ายบัตรประชาชนครับเนี่ย
ถ่ายตอนบ่ายสองแต่งหน้านัดช่างแต่ตี 5
ต่อมาในกระเป๋าจิ๊บ
ลิปมัน
ลิปมันอันนี้โทรศัพท์นะฮะ
อันนี้โทรศัพท์
โทรศัพท์แตกหรือเปล่าเนี่ย ทำไมโทรศัพท์ร้าวอ่ะ
โทรศัพท์มันอันนี้เครื่องนี้ไว้โทรไงเครื่องนี้ไว้โทร
เอาไว้โทร
เครื่องนี้ไว้โทร
อ๋อต้องแยกเหรอฮะว่านี้โทรอันนี้ไปทำอะไร
ใช่ อันนี้เครื่องนี้ไว้โทร โทรเสร็จไม่พอใจก็เคลี้ยงเอาก็เลยแต่
อ๋อ
นี่ก็
อันนี้อะไรถุงมือเฮ้ยเอามาทำไมถุงมืออีบ้าอยู่ประเทศไทย
ทำไมใครคิดว่าใส่ถุงมือไม่ได้อยู่ประเทศไทยมันไม่ได้ร้อนขนาดนั้นคน
ทำไม คุณไปปลูกเพาะชำที่ไหน
ไม่ใช่ก็แต่งตัวเล่นๆไง
นี่สไตล์อะไรแต่งเล่นๆใส่ถุงมือยาวถึงแขนเลยนะฮะ
เออก็ใส่เนี่ย น่ารักปะล่ะ
อ๋อหรือว่าใส่ขับรถกันแหละเปล่า
ไม่ใส่ทำงานใส่เที่ยวเล่นอย่างนี้ไง
ต่อมานี้
นี่ก็ที่คาดผม
ที่คาดผมเวลาเหมือนแต่งหน้าก็จะรวบผมให้มันเปิดหน้า
ปื๊ดใช่อันนี้นี่เป็นกุญแจมีพระ
อันนี้กระเป๋าตังค์อันนี้คือกระเป๋าเก็บของ
กระเป๋าเก็บใช่พวกพระพวกอะไรอย่างเงี้ย
มีค่า อันนี้พระอะไรฮะได้มาจากที่ไหน
อันนี้พระเสายันยุ่ง
เรื่องเมตตามหานิยมหรือว่าเรื่องของอะไรฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่กันปัญหาเรื่องยุ่งๆที่มันจะเข้ามาในชีวิต
พระเครื่องหมายถึงพระพุทธรูปขนาดเล็ก สร้างไว้สำหรับบรรจุไว้ในเจดีย์เพื่อเป็นที่ระลึกถึงพระพุทธเจ้า อาจรวมถึงรูปสมมุติขนาดเล็กของพระสงฆ์อริยบุคคล พระโพธิสัตว์ และเทพเจ้าด้วยค่ะ ความหมายของพระเครื่องในประเทศไทยนั้น เกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 5 ที่ท่านสั่งเครื่องจักรมาจากยุโรปเพื่อผลิตเหรียญกษาปณ์ทำให้มีการผลิตเหรียญของเกจิอาจารย์ขึ้น และเรียกพระที่ทำจากเครื่องจักรว่าพระเครื่อง
ปีใหม่แล้วจิ๊บอวยพรคุณผู้ชมหน่อยสำหรับปีใหม่นี้
อ่าฮะ ก็ปีใหม่นี้นะคะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะคะก็ขอให้เจออะไรใหม่ๆดีๆนะคะแล้วก็ประสบความสำเร็จคิดอะไรทำอะไรให้สมหวังทั้งหมดเลยค่ะ
เอาละครับและนี่ก็คือจิ๊บ ปกฉัตรนะครับครั้งหน้านะครับเราจะไปเปิดกระเป๋าคนดังที่ไหนห้ามพลาดครับกับสายลับฉบับกระเป๋าไปนะฮะสวัสดีครับ เฮ้ย
เดี๋ยว
เดี๋ยวคุณพ่อมานอกบ้านทำไมอ่ะ
คุณดึงมาใกล้ๆกับหนังสือสวดมนต์ผมเลยนะ
คุณพกทุกอย่างไว้ในนี้เหรอ
อะไร
แล้วหลวงพ่อโตจะว่ายังไงอ่ะ
ไม่ใช่ผมอยู่คนละข้างกัน